Merry Christmas ย้อนหลังและขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเที่ยงวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันทวันรัตน์คุณขจรชัยและคุณธนรัตน์ค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีของขวัญมาฝากคุณผู้ชมด้วยก็คือพวกเรา3คนนะคะที่จะมาอัปเดตข่าวสารกีฬาให้คุณผู้
อ่า
ครับ
ชมได้ทราบตลอดครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องราวของการถ่ายทอดสดฟุตบอลตอนนี้เนี่ยเหลือลีกเดียวในต่างประเทศในยุโรปแล้วนั่นคือ
ค่ะ
ครับ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งจะเข้าสู่ในช่วงของ Boxing Day ครับเพราะว่าก็ลีกอื่นเนี่ยพักหนีหนาวหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
พรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกันต่อเนื่องมานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้คู่น่าสนใจนะครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ภายใต้การนำทัพของเดวิดมอยส์ครับเวลา
ครับ
ค่ะ
22 นาฬิกาครับ
ครับก็เป็นวันแกะกล่องของขวัญของอังกฤษนะครับฟุตบอลอังกฤษเองเขาทำช่วงนี้ขึ้นมาพิเศษเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนฟุตบอลทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมาดูความพร้อม
มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
ค่ะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเกมวันนี้จะไม่มีลุคชอเอริกไบยี่แล้วก็เฮนริกมาคีตยานค่ะที่ยังไม่สมบูรณ์แต่ข่าวดีก็มีนะคะคือคริสมอลลิงตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ก็อาจจะยังไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ค่ะแนวรับสำหรับคืนนี้ยังใช้มาโกสโรโคจับคู่กับฟิลโจนส์นะคะส่วนแดนกลางจะมีอันเดอร์เอเรราประสานงานกับไมเคิลคาริกแนวรุกคือฮวนมาต้าค่ะจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับบ็อกบาและก็เวนรูนี่นะคะโดยจะมีสลาตันอิบราฮิโมวิชยืนเป็นหัวหอกค่ะ
ครับ ช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะมา 3 เกมรวดนัดล่าสุดเองก็เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
ครับ
มาดูทางฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์กันบ้างนะครับมี
Even I probably
ปัญหาพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทัพโดย
think of Barcelona.
เฉพาะการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับไม่มีเพดดี้
Everybody knows Federer beat Barcelona now for probably years, and it's been very difficult.
แม็กแน ยันเคอร์ชอฟวิกเตอร์มาโนเน่
But there is a few who started to
ดูคานวัต มอร์ลีคาเทนโม
make a little bit of inroads in year in.
นะครับแจ็ครัต เวลและดันแคนวัตมอร์ที่พวกนี้ บาดเจ็บทั้งหมดนะ
People will try and find where
ครับรวมถึงอนันยา
ครับ
they can excel.
นาไซปีกชาวเบลเยียมลงไม่ได้นะครับเนื่องจากติดสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับ
ก็แนวรับก็ยังมีทางฝั่งของ ปาปี้ชิโรโบชินะครับจับคู่กับลามิเน่โคเน่นะครับด้านกลางข่าวดีคือจะได้ดิเยเอ็นยองนะครับฟิตกลับมาทันเวลาพอดีจะประสานงานร่วมกับเจสันเดนเยอร์นะครับแล้วก็สตีเฟนพีนาขณะที่แนวรุกครับใช้3ประสานเลยนั่นคือฟาบิโอบอรินีนะครับวิกเตอร์อดิเชเบ้นะครับยิงไป3ประตูแล้วแล้วก็รวมไปถึงดาวซันโวสูงสุดของทีมตอนนี้นะครับ17นัดยิงไป8ประตูจะได้ลงสนามนั่นคือเจเมนเดโฟนั่นเองนะครับ
เดโฟก็ถูกโฉลกกับ Boxing Day ด้วยนะครับยิงไป
ค่ะ
ใช่
แล้ว 6 ประตูใน Boxing Day ตั้งแต่เล่นอาชีพมาเป็นรองแค่ล็อบบี้ฟอลเลอร์เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์เองนะสถานการณ์ตอนนี้อยู่อันดับ18ของตารางนะครับ14นัดที่ เก็บ10ขอไปครับเป็น17นัดที่ผ่านไปเนี่ยเก็บไปเพียง14คะแนนเท่านั้นเองโอ้ผลงาน
เฉลี่ยนัดละแต้มนะครับ
นั่นเองนะครับไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ
วันนี้แข่งกันทั้งหมด 8 คู่นะคะ มาเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 19:30 น.ค่ะ จะเป็นวัตฟอร์ดนะคะที่พบกับคริสตัลพาเลสค่ะ
กับคู่4 ทุ่มนะครับอาร์เซนอลเจอเวสต์บรอมวิชสวอนซีเจอเวสต์แฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอซันเดอร์แลนด์นะครับเบอร์ลี่เจอมิดเดิลสโบรเชลซีเจอบอร์นมัธเลสเตอร์เจอเอเวอร์ตันนะครับ
ค่ะและช่วงเที่ยงคืน 15 นาทีนะคะเป็นเฮาซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ